หลายคนสงสัยว่ากระเบื้องเกรด C ซื้อไปแล้วสามารถใช้งานได้จริงไหม มาพิสูจน์กันเลยค่ะว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า สาม กล่องนี้คือกระเบื้องเกรด C จากโปร Mid Year Clearance Sale ของ UMI Pro มาแกะกันดูเลยค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง มาที่รุ่นแรก i m e r l i c Colorful จะมีตำหนิตรงนี้ แล้วก็จุดสีค่ะ ต่อมารายการที่ สอง Piccolo Blue จะมีตำหนิตรงนี้ค่ะ และต่อมารายการที่ สาม เชอปางเบจค่ะ ตำหนิพวกนี้จะอยู่ในระยะมองเห็น สอง เมตร ซึ่งสามารถใช้ปูนกาวหรือว่ายาแนวในการปิดตำหนิตรงนี้ได้ค่ะ ทั้งนี้กระเบื้องเกรด C มีความแข็งแรงเทียบเท่ากับกระเบื้องเกรด A เพราะมีกระบวนการผลิตและก็วัสดุที่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นกระเบื้องเกรด C จึงเป็นทางเลือกในพื้นที่ที่ไม่ต้องการโชว์มาก เช่นทางเดินนอกบ้าน ใต้เคาน์เตอร์ครัว และห้องเก็บของช่วยประหยัดงบไปได้เยอะเลย และตอนนี้ UMI Pro มีโปรโมชั่นเด็ด ราคาเริ่มต้นเพียง แปดสิบเก้า บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น หากสนใจอย่าลืมมาซื้อที่ UMI Pro นะคะ รีบมากันนะ เขามีจำนวนจำกัด